สึกว่าตอนนี้เราจะมาเจอกันที่หมู่บ้านสักที่หนึ่ง โอเค แต่มันใกล้มืดแล้วอะเดี๋ยวเฟิร์นไปหาเตียงดีกว่า เฟิร์นว่าเผื่อแถวนี้มันจะมีเตียงว่ะ มันเป็นหมู่บ้านโซนน้ำแข็ง เฮ้ย ตะเกียง ตะเกียงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตะเกียงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราหา แถวนี้มีเตียงไหม อุ้ย มีเตียงด้วย อุ้ย บ้านสวยอะ บ้านสวยอะ ย้ายอยู่นี่ดีไหมอะ ดีไหม ย้ายบ้านเขาอยู่ มันสวยอะ แบบสไตล์มินิมอล เอ้ย ใครอะ ออกไป ออกไป คนจะหลับจะนอน ออกไป จะนอน ตอนนี้เฟิร์นมีเก็บหิมะมาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวขอโดเตียงก่อน ช่วงนี้อดอยากเตียงนะ เอ้ย อะไรมันขึ้นเต็มหมดเลย พอยต์ พอยต์ โอเค เรามานี่มันก็ต้องมาให้คุ้มสินะ แล้วเราก็เอาตะเกียงมาด้วย ต้องใช้อะไรขุดอะ ใช้ที่ขุดเหรอ โอเค ได้แล้ว เป็นโคมไฟ เอา ติด โคมไฟบ้านเราแสงต้องสวยแน่เลย ของเต็มเหรอ ของเต็มไหม เอาดินออกไป ดินออกไป โอเค ของเราเต็มมากๆเลย เราหาที่ใส่กล่องมาหนึ่งนะ ที่ที่มีกล่อง เอ้ย เอานี่อีกอันหนึ่ง อันนี้ คือโคมไฟให้หมดเลย มาหาความอุ่น ทุกคน เวลาเล่นเกม Minecraft เนี่ย แล้วก็ไปเจอพวกหมู่บ้านเนี่ย ทุกคนจะทำยังไงอะ มาคอมเมนต์กันได้นะ แชร์แชร์แชร์กัน โอเค มันเขาจะปลูกเป็นบีทรูทปะ ไอ้ลูกม่วงๆ ส้มๆ เอ้ย ไม่ม่วงๆ เลย <laughs> นี่ไม่มีอะไรอะ ไม่มีอะไรให้ต้นไหน มีแค่เตียง ไม่เอาดีกว่า เป็นไม่เป็นประตู เนี่ย เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไม่มีกล่องสมบัติเลยเหรอ เอาจริงดิ หมด เอ๊ะ อะไรนะ พวกเตารีดน้ำแข็งมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ดอกไม้ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เอ้ย มีโกเลมด้วย อย่าไปตีเลย เอ้ย นี่เป็นอะไรอะ มีอะไรได้ปะ เฮ้ย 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 นายทำอะไรอะ นายทำอะไร ขอดูหน่อยได้ปะ อันนี้เหมือนทำอะไรอะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่รู้ ไม่รู้ ขโมยตะเกียงเขาเพิ่มมา ไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้มีอะไร ไม่มี ไม่มี ไปอีกบ้านหนึ่ง ไปอีกบ้านหนึ่ง ปล้นให้หมดเลย เฮ้ย มีระฆังด้วย ระฆังก็สวยไปนะเนี่ย บน อ่ะ ได้ระฆังละ เอ้ย ระฆังของเต็มอีกแล้ว เอานี่ทิ้งไว้กัน มันอยากรู้วิธีทิ้งของอะ แต่ทิ้งไม่เป็น มันต้องทำยังไงอะ ของมันเต็มมากมากมาก มันทำได้แค่กดค้างแค่นั้นนะ โอเค เอาของก่อน อ่ะ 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 เสร็จละ ตอนนี้เราก็นี่จะมีพื้นที่ว่างขึ้นมานิดนึงนะ บ้านนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ เอาของไหม มีของไหม มีได้ มีเป็นสโนว์บอลสองอันนะ มีประโยชน์จริงดิ ไม่เอาอะ เป็นปล่องไฟแล้วก็มีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่เราก็มีที่วางของนะ โอเค เอานี่ไป แถมให้ เอาประตูไปเลย อ่ะ แถมประตูให้เลย เอาสโนว์บอลมันเต็มอ่ะ เอาสโนว์บอลไปให้ เอ๊ะ หรือว่าสโนว์บอลมาคราฟดิ มาคราฟเป็นก้อนได้ไหม ได้ไหม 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 เฮ้ย นี่ไง เอ้ย นี่ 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 คนเราจะได้สโนว์บอลมาใช้แบบไม่ต้องเต็มพื้นที่ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ไม้เอาไป คนให้ไม้ด้วย แล้วก็เอาเป็นอะไรอะ มันก็มีของที่ต้องใช้อะ เอาฝากอันนี้ด้วยกัน แล้วก็เอาฝากประตูด้วยอะ อะไรต่อดีเท่านี้แหละ เราก็ไปหาปล้นที่อื่นต่อดีกว่าเฮ้ยมีแกะด้วยเราไม่ฆ่านายหรอกเพราะว่าเราของเต็มรอของไม่เต็มก่อนอันนี้เป็นบล็อกน้ำแข็งเฉยๆใช่ไหมมันจะไม่มีอะไรใช่ปะลองขุดดูหน่อยไหมลองขุดหน่อย ลองขุดดูหน่อยเผื่อมันจะมี something บางอย่างที่มันดาวนะคือมันจะมีสมบัติไงเออเกมเร็วเอ้ย อ๋อมันเป็นบ้านนี่หว่าอ๋อมันเป็นบ้าน มันเป็นบ้านที่ต้องเข้าฝั่งนู้นมันก็เลยไม่รู้ โอเคเราปล้นได้เสร็จยังอะเรายังปล้นยังไม่หมดแน่ๆเฮ้ยนกกระต่ายใครฆ่านกกระต่ายอะหมาปะหมาป่าหมาป่า เสียงมันอาจจะดูเหมือนอะไรนะ คนนั้นหน่อยมันค่อนข้างที่จะ เสียงแหบ <laughs> เสียงแหบนิดนึงนะ ตอนนี้เราจะมาเก็บบีทรูทกันนะทุกคนบีทรูททำการดู คลิปนี้จบมันเราต้องสร้าง snowball ให้ได้อะเอ้ยต้องเรียกว่าอะไรอะ snow ไอปีศาจหิมะใช่ปีศาจหิมะที่มันเป็นหิมะหิมะยิงลูกบอลก็ปิ้วๆอะน่าใช่แหละมันจำชื่อไม่ได้ snow ช่างเถอะเอาว่ามันชื่อ snow กัน เราแค่นี้เราเก็บบีทรูทไปเรื่อยๆนะ อะไรดีอะไรดีมีแครอทด้วยเก็บแครอทไปด้วยไหมของเต็มยังยังไม่เต็มของยังไม่เต็ม โอเคเราก็เก็บไปก่อนนะ เก็บเป็นแครอท เอาเก็บไปเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวของเต็มนะโอเคก็น่าจะมีของไว้ปล้นเพียงเท่านี้นะ น่าจะไม่มีอะไรให้ปล้นแหละ เดี๋ยวเราก็เหลือเศษซากไว้เขาสักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเคเราก็กลับบ้านกัน แต่ตอนนี้เฟิร์นไม่รู้ว่าบ้านไปทางไหนเพราะว่าเฟิร์นลืมเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่ขี้ลืมมากๆเลย แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นไรแล้วมั้ง วิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวเฟิร์นจะ skip เอาแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็อัดคลิปไปได้ประมาณ7 นาทีแล้วกว่านะ แล้วก็จะทำการเริ่มทำตามภารกิจของเราก็คือในคลิปนี้ก็คือการสร้าง snowball ซึ่งผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ มันคล้ายๆกับ snowman ที่ยิงลูกบอลได้นะ ตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์พรมแล้วทั้งๆที่จะเป็น ก้อนหิมะ แล้วก็เป็นฟักทองนะ ฟักทองนี่นี่นี่ เราจะมาเริ่มสร้างกันรู้สึกว่าบล็อกมันอยู่ไหน โอเคบล็อกมีแล้ว เราจะสร้างสักสองตัวนะ เพราะว่าเรามีฟักทองแค่สองหัว เอาเป็นตรงมันจะไม่บินไปไหนใช่ไหม แต่ว่าเฟิร์นคิดว่าเดี๋ยวมันจะไปนู่นไปนี่เฟิร์นก็เลยคิดว่าเฟิร์นจะสร้างที่ที่ให้มันอยู่นะเฟิร์นจะสร้างเป็นทางประตูซ้ายและประตูขวา แบบตรงเนี้ยตรงเนี้ย โอเคไหมโอเคแหละ ตรงนี้ เอ๊ะมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร สร้างบล็อกใช่ไหมให้มันอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย ใครตีมา เดี๋ยวตีก่อน โอ้ เสียดายอ่ะ เดี๋ยวเราสร้างปุ๊บ แล้วก็แปะได้ปะเอ้ย ได้แล้ว snowball อ้าว นายจะไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวดิ นายไปไหนอะ เฮ้ย นาย อยู่กับที่ก่อน เขาไม่ให้ความร่วมมือเลยอะ เออช่างเขาเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาเดินตามอัธยาศัยอย่างน้อยเขาก็คงจะไม่ไปไหนจากเรามากนะ นี่เราก็ทำการภารกิจเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะทุกคน แล้วก็น่าจะทำอีกสักหนึ่งตัวเพราะว่าเราเหลือฟักทองอีกหนึ่งหัว เราจะทำเป็นแบบคู่แฝดกันแบบ <laughs> แฝดฟักทองนะ หนึ่งอัน หนึ่งอันแล้วก็นี่ ตัวไม่ถึงอะ ตัวไม่ถึงอะ เดี๋ยววางนี่ก่อน แล้วก็วางปึ๊บได้แล้ว นี่ถ้าก็ท้าว่าเรานั้นทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็มองอะไรกันอะ <laughs> เขาก็มองอะไรกันอะยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปใหม่นะบ๊ายบาย